ดีครับปีโป้มาแล้วครับ มาเฮ้า ย่างย่างพอแรงเชียวย่างพอแรงเฮ้าออกไปสวนมาละ ไปไปลุกขึ้น มาพาไปสวน ไอ้กี่ฐานนะตี้ หาบักลาเนี่ย หาแล้วไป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 แล้ว รอด้วยรอด้วยไปด้วยครับ ไปไปไป ไปด้วยครับไปด้วยครับ ไปย่างย่างย่าง หมูกี้ไปพาน้องย่างวิตาลูกกู ไปพี่โป้เดินเร็ว ไปเลย ไปเปิดน้ำอยู่สวนเฮาไป หาไอ้จอยมา ไปเลยไปเลยไปเลย กองทัพงูเห่ามาแล้วครับ ว่าละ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  อ่าละอ่าละ แม่เฒ่าเฮ็ดหยัง ใส่เผือ มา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 ทางพี่มาทางพี่ เร็ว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  มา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 
ไปหาพระมาออกกำลังกายติ
ถ้าเด็กน้อยย่างออกกำลังกาย
พาลูกพาแม่
<laughs> ไปไปไปจอยจอยอย่าไปเหยียบพวกงา
โอ้ย
ไปไปเร็ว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 
ไป
มาปีโป้มา
พี่ปัวพี่เป้พุ่นน่ะ ไปแม่ไปน้ำพอที่แม่
จักไหลวะพี่น้อง
เดี๋ยวมึง
ยังมีไหล
ไหลจักบ่ไหลอ่ะ
ไหลต้นไหลต้นเผือ
พูดล่ะพูดล่ะลูกชายเพิ่นน่ะ
หาเร็ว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 
พูดล่ะพูดล่ะโอ้ย นายแบบแม่
ยังเดี๋ยวออกไปสวนไปเปิดน้ำใส่บักจีดาจักหน่อย ครับออกกำลังกายดูหลายมันช่วงแข็งแรงเลยไง <laughs> เนี่ยเวิร์ดไปไป หุงเข่ามือละสองหมวประเด็นนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ่ะยังยัง ไปหมียังเร็วดัง เร็วเร็วเร็วพุ่นไปแล้วไปแล้วพี่โป้ไปแล้ว <laughs> มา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  มาไปไปไป ไปเปิดน้ำก่อนเฮา มามามาหมี เยอะแยะเลย ไปไปไป ไปแล้วครับไปแล้วครับ รอด้วยครับ ไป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  มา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 ทางนี้ทางนี้บักลายย่ำสิ มามามา อย่ากวนเขาอย่ากวนเขาถอยขึ้น ไปละไปไปไป เร็ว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  ไปยางยางปีโป้มามา อย่ามายุ่งกับปีโป้เด้อ มามามาทางนี้มาทางนี้ เร็ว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 ไปคู่เขาอีกละไปไปยางไอ้น้ำไอ้พุ่นนะ พูดล่ะยาง ไปไปยางยางยาง เดินเดินเดิน ไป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  ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เร็ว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  ไปไปไปเดินเดินมาหมู กี้กี้มาแม่ หาน้องมา เร็วเร็วเร็วกี้กี้กี้ มาแม่ ไปแล้วบักลาออกหน้าไปเลยไม่ต้องทาเขาแล้วเอ้า ออกหน้าเลย ไม่ต้องรอใครแล้ว นิ่ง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  พวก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 ไป เปิดน้ำที่สวนก่อนเฮ้า มามามา ปีโป้จะมาเปิดน้ำใส่ฝรั่งครับ ถึงแล้วลูกถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว อย่าเลยอย่าเลยมาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้มาพี่พี่พี่โป้ กี้กี้ มาพี่มาหามา <laughs> เอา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 สิเดินไปไหนสิเดินไปไหน จะเดินไปไหนจะเดินไปไหน เปิดน้ำแล้วไปไปไปทางพุ่นลูกไป พ่อเปิดน้ำแล้ว ย่างมาทางพุ่นปีป้อ โอ้ยไปทางพุ่นลูก มาทางพี่ไหม พ่อเปิดน้ำเยอะเดี๋ยว ปล่อยทีละหล่องเฮา โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาโอ้ย ตำต้นบักซีดาพ่อหักซะเด้อ เอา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  ไปทางพุ่นไปทางพุ่น โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียวเสียว เสียวบักลาสิล้มทับต้นบักซีดาโอ้ยยางดีๆนะลูก เดินดีๆหน่อยครับปีโป้ครับ ไปไปไปทางวุ่นไปทางนู่นไปทางนู่น อย่าบิดหน้าบิดหลังหลายครับ ล่มก็ว่าเก็บดอกคุณเธอ อยู่ป้าหญ้า เดอะแก๊งครับเดอะแก๊ง ไปบ้านเนี่ย ได้เวลาเดินทางกลับแล้วครับ ได้เวลากลับบ้านแล้วบักลาสิย่างกลับบ้านด้วยบ้านนี่เบ้ยมาดเพิ่นย่างด้วยเพิ่นน่ะ ดูท่าเขาเดิน โอ้ยทำไมอ่อนแอนแท้เนาะ ฮะ คุณชายคืออ่อนแอนแท้ ไปไปไปเดิน เร็ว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  ไปแล้วไปแล้วพ่อไปแล้ว เร็ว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  ยัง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 นี่ไหมล่ะ โอ้ยลิ้นออกเลยคุณชายลิ้นออกเลย หุ่นน่ะหุ่นน่ะหุ่นน่ะไอแลนไปยัง ไปไปยังลูกยัง ลิ้นห้อยเลยครับ กว่าจะถึงบ้านลิ้นห้อยแล้วบักลา พ่อพาออกไปสวนกลับมา <laughs> ลิ้นห้อยเลย <laughs> อ่า เมียบักขนาดได้ติปีปัวอ่ะ ซ้ายขวาซ้ายแล้วบัด พ่นไปเนินนี่ซ้ายที่เก่าไป เดี๋ยวจังหน่อยพ่อจะออกไปปิดน้ำอีกด้วยบัดบักลา ลิ้นอยู่นี่ด้า ชึบชึบมาแล้วครับมาแล้วครับ เห็นอยู่นี่เลยอยู่นี่มี บ่ไปพุ่นบ่ไปพุ่นพาน้องเล่นอยู่นี่ มาทางพี่มาทางพี่ มาทางนี้เร็ว ทางนี้เลยทางนี้เลย ลิ้นห้อยแล้วครับ พ่อพาเที่ยวลิ้นห้อยเลย เมียบักคักเลยติละโอ๊ยตาย <laughs> เบิดแห้งเลยบักหลาเบิดแห้งเลยเมียบักคักเลย เมียบักคักเลย พอแล้วพอแล้ว อ่าอย่าไปแข่งถือกันนั่นกันไหมล่ะ เมียบักเกีย ใจ มาทางนี้เร็ว โอ้ยจอยมันคืออยู่โดดเดี่ยวเดียวได้ใช่ไหม ว้า <laughs> ไอหมูนังละไอหมูไอหมูนังเฝ้าพ่อละ เมียเลยจ้ะเมียบักครั้งเลยติพาเที่ยวไกลซะแล้วพ่อพาย่างออกไปสวน สุดท้ายก็ฝากไว้เนี่ยนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนั่นล่ะ ฝากน้องปีโป้ไว้นำแน่ มื้อนี้บักหลาพา ทีมงานไปสวนนำกัน ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านกดไลค์กดแชร์ให้บักหลา โอ้ยอย่าไปทำลายของเพิ่นไหมล่ะ <laughs> เดอะแก๊งครับ เดอะแก๊ง